ว่าไอ้นั่นมันเดินอะไรตากฝนมามันรู้ทางหรือเปล่าวะ ฮะ
ไว้จักแล้วถามถามถามเบิ่งถามเบิ่ง โอ้แต่ว่าทรงแบบ
พี่
อะไรนะ
เดี๋ยวให้ผมถามทางหน่อยวะ
จะไปไหน
ผมจะไปรัตนะน่ะ
ไปรัตนบุรี
ครับ
นี่ นายขับไปนี่นะตรงไปเนี่ยนะ
อ่า
ตรงไปพอข้ามสะพาน พอข้ามสะพานเสร็จใช่ไหมข้ามสะพานเสร็จเลี้ยวซ้าย
อะไรวะเลี้ยวซ้ายเองคนที่ไหนวะนี่
ฟังก่อนจะไปไหม
ไปไปไป
เออ
อ่า
พอพอตรงไปพอข้ามสะพานไปกระโดดจอดลงไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปไปงวกกลับอ่ะงวกรถกลับมา
อ่า
หรือไอ้ งวกมาปุ๊บแล้วก็ เลี้ยวซ้ายอีก
อ่า
เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งถึงไฟแดง
อ่า
ไฟแดงต้องติดไฟแดงก่อนนะแล้วก็เลี้ยวขวา ประมาณห้าหกกิโลถึงเลย
เอาเอาใหม่ดิอีกครั้งหนึ่งเอาเหมือนเดิมด้วย
ตรงไปใช่ไหม
อ่า
ตรงไปคว่ำคว่ำสะพานไปกระโดดจอดลงไปน่ะ
ไอ้สำเนียงมึงแปลกๆว่ะ คนที่ไหนวะ
เป็นคนลาดพร้าว
โดยกำเนิด
โดยกำเนิดเลยลาดพร้าวโดยกำเนิดเลย
หลักผ้าอะไรวะ
เออ
สำเนียงมึงแถว
เราเกิดอยู่ห้วยขวางแต่เราไปโตที่ลาดพร้าว
สำเนียงอะไรมึงสำเนียงมึงห้วยห้วยขวางอะไร
เออเราคนกรุงเทพ
สำเนียงมึงแถวแม่น้ำโขงมึงอะไรของมึงนี่
โอ้อย่ามาเถียงนะ
แล้วเอา บอกทางอะไรนี่เอาเอาใหม่ได้ไหมนี่ เหมือนเดิมนะ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายเฮ้ยตรงไปข้ามสะพานก่อน
ไม่ใช่มึงบอกว่าเลี้ยวซ้ายอ่ะกูจำได้อ่ะ
ข้ามสะพานแล้วเลี้ยวซ้าย
มึงอย่ามาโกหกกูไอ้นี่มึง
อ๋อมึงจะฟังกูไหมเนี่ยกูตบเขี้ยวหลุดเลยนะเนี่ย
มึง
ฮะ
ว่านี่นักเลงทุกคลิปเลย
บอกแล้วมึงจะเถียงอีก ฮะ
ไอ้นี่มึง
โอ้
กูถามดีๆนะ
เดี๋ยวกูใส่กกหูนะกูบอกแล้วมึงไม่ฟังนี่
ไม่ใช
มึงก็ฟังกันบ้าง
่ เองก็ฟังหน่อยวะเองพูดไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ก็ไม่เหมือนเดิมตรงไหนตรงไปข้ามสะพานพอข้ามสะพานเสร็จใช่ไหมข้ามสะพานเลี้ยวซ้าย
ไม่ใช่ ทีแรก ทีแรกเองบอกว่า
เลี้ยวซ้ายแล้วงวกกลับพองวกกลับก็เลี้ยวขวาตรงไปฮอตไฟแดง แล้วก็เลี้ยวขวาอีกที
ก็ทีแรกทีแรกเองบอกว่าเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายไปยูเทิร์นข้ามสะพานไม่ใช่บอก
มันข้ามสะพานก่อน
กูไอ้นี่นะ เองก็ใจเย็นวะ
ใจเย็นได้ไง นายมาพูดอะไรกลับไปกลับมาเนี่ยว่าเรา
แล้วทำไม เดินเดินตากฝนทำไมเนี่ย
ฮะเราจะไปเขียนงัว
ทำไมเดินตากฝน โอ้คน
เขาโทรมาบอกไงงัวน้อยกินกล้าเขาเนี่ย
<laughs> คนกรุงเทพอะไรเพื่อไปเขียนงัวคนกรุงเทพอะไรวะ คนกรุงเทพอะไร
คนห้วยขวาง
คนกรุงเทพอะไรเขียนงัวเขียนงัวแปลว่าอะไรนี่
งัวน้อย ก็ไปล่ามงัวแหละ
เออเขียนงัวเอาซะกูงงเลย
เออ ไปไปไป
เออกูอยู่คลองเตย
เออขับรถดีๆระวังมื่นเข้าเหีย
ว่านี่
ฝนยิ่งตกอยู่ถนนมื่น
โอ้เจอคนบ้าแล้ว ถามทางอะไรจะตีกูอีก อืม ไป <laughs> เออไป
ไปไป
พากูถ่ายคลิปอะไรตากฝนเนี่ยฮะ มึงไม่มีอะไรทำบ่มึงว่างจัดบ่ ฮะ ไม่รู้ว่าฝนบ่ มึงชวนกูถ่ายคลิปเนี่ย
อ๋อก็ต้องถ่ายคลิปแล้วเนาะ
ถ้ากูไม่สบายเนี่ยมึงรับผิดชอบกูไหมนี่
อ๋อโปรโมทเพลงเนาะเมากับคักรถเสี่ยวเนาะ
มึงนี่ก็เอามาคักรถเสียวนี่เอาไอ้นั่นก็เอากูไปเล่นแค่เปิดประตูรถนี่ ให้กูกี่บาทให้ร้อยเดียว ไม่คุ้มหรอก เพลง